สวัสดีนะคะทุกๆคน มาฟังเพลงกันคอเคลียไปนะคะสนุกสนานค่ะ ใจเธอดังใจนี้ สวัสดีวันลอยกระทงนะคะวันนี้นะคะ ขอให้ลอยสิ่งที่ไม่ดีนะคะไปให้หมดนะคะ ขอให้ทุกคนเจอแต่สิ่งดีๆใน ในในวันนี้และต่อๆไปนะคะ อะไรไม่ดีลอยไปกับกระทงให้หมดนะคะ นะโบราณก็ยังใช้ได้อยู่นะคะ ตัดเล็บดึงผมนะคะ นะ ฝากไปกับแม่น้ำคงคานะคะ ช่วยเอาไปลอยทะเลไกลๆนะคะสิ่งไม่ดีนะคะ แล้วก็ใส่เข้าไป ก็คิดไปนะคะ คิดแต่สิ่งดีๆกลับมานะคะสิ่งไม่ดีลอยไปกับทะเลประมาณนี้นะคะ สิบบนของเราเหมือนเดิมนะคะนิเคอิขอให้ได้ขอให้โดน บุญมาวาสนาเกิดทุกๆท่านนะคะ มาอีกลมหนาว ทางรักยังคู่เราเงารันยังคู่เรา ยังตามติดเราเหมือนก่อน สิบบนเด่นเด่น สิบบนนี้เลยค่ะ รักฝากกัน หนาวเหน็บก็พรันร้อนคลาว สิบบนยังเด่นอยู่ตรงนี้อยู่นะคะ นะคะสิบบนนะคะ เช้าบ่ายค่ะเราลองดูเช้าก่อนนะคะ ถ้าเช้าเนี่ย ถ้าไม่มาตามนัดเราจะลงให้ใหม่ แต่ถ้ามาตามนัดเราก็ไม่ลงนะคะ เพราะว่าถ้ามันไม่มาก็จัดที่บ่ายนะคะเพราะมันเช้าบ่ายนะคะ ถ้ามันมาแล้วเราถึงจะดูให้ว่าจะมาตัวไหนต่อนะคะ แต่ถ้ายังไม่มานี่ตัวเดิมนะคะเล็งตัวเดิมนะคะไม่เปลี่ยนนะคะ ดังรักยังคู่เราเงารันยังคู่เราเงารักยังตามติดเราเหมือนก่อน เด่นๆนะคะเก้าเจ็ดเก้าแปดค่ะศูนย์เจ็ดศูนย์แปดนะคะ
เคยเปลี่ยนไป ลมหนาวเพียงใดรักไม่เคยหนาว ดับดาวหมดฟ้า ฟ้า
มนมอง รักถูกสำรองของสอ
กราบถึงฟ้ากลับลายฟ้าหาย
ตัวหนึ่งกลับหัวหนีเราหรือเปล่า
รัก
อืม
ของ
เจ็ดเก้าอาจจะเป็นเจ็ดหกนะคะ
หายกลายเป็น
ตัวไหนดีเอ่ย
ความรักยัง
จับตัวนี้ดีกว่านะคะ เมื่อวานมาตัวไหนคะเมื่อวาน อ๋อเมื่อวานมันมาตัวนี้แล้วเช้านะคะ
เป็นไงบ้างคะ พอได้ไหม
อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งตัวไหนเอาศูนย์ห้าเอาสองไม่ใช่แล้ว กลับหัวหนีนะคะตัวนี้สองตัว
ต้อง
ขออภัยนะคะ
นะคะเพราะอีกแล้วนะคะ เพราะอีกแล้ว
ขออภัยนี้ก็จะเป็น แปดห้าค่ะ แปดห้า เจ็ดห้าเอายังถ้ายังนะแล้วก็เจ็ดห้าค่ะ
ใจเธอนั้นใจดี
มาดูบ่ายเออมาดูเช้าก่อนนะคะลุ้นเช้านะคะ สามตัวห้าเจ็ดศูนย์หน้ามามากนะคะ ห้าเจ็ดศูนย์กับห้าหนึ่งศูนย์ค่ะ
เธอจะ
นะตัวนี้
ความ
ก็จะกันที่ กันที่ นี้ไปห้าศูนย์สองห้าศูนย์สามนะคะ
ดับดาวบนฟ้า ฟ้า
เราจะให้กันแค่สองตัวนะคะกันกันหนีเรานะคะ กันหนีก็ที่สี่สองกับสองสามค่ะสามสอง
ฟ้าสาย
นี่เลยค่ะ
ความรักยัง
ตามนี้เลยนะก็ก็กลับหัวก็จะเป็นหกหนึ่งหนีเรา แค่นี้เองนะคะ แต่เราว่าไม่หนีหรอกนะคะตัวนี้สิบบน เราฟันที่ศูนย์กับห้าค่ะ นะศูนย์กับห้านะคะจัดไปที่ศูนย์นะคะ
กลับมา
ศูนย์ยังอยู่นะคะ นะศูนย์ยังอยู่เราว่าศูนย์ยังอยู่นะคะ ไม่ศูนย์ก็ห้านะคะ เลขอาจจะเบิ้ลได้นะคะ เลขอาจจะมาเบิ้ลที่ห้าห้าหกหกนะคะ
ก่อนลม
เก้าเก้าค่ะ
เศร้าใจ
นี่ค่ะ
ลมรักไม่เคยเปลี่ยน
นะ แล้วก็ศูนย์ศูนย์
เพียงใดรักไม่
สายลากลากลากไว้เลยนะคะ ลากศูนย์ศูนย์ลากห้าห้าไว้เลยเก้าเก้านะคะ ถ้าไม่กลับหัวหนีนะคะ ตามนี้เลยนะคะ ขอให้ได้ขอให้โดนบุญมาวาสนาเกิดทุกท่านนะคะตัวนี้เลขวิเคราะห์ค่ะ
ความรักยังเป็นเงาของ
เพราะไหมคะ เพลงคอเคล้าไปโอเคไหมคะ พอได้ไหมคะ ช่องเราเป็นช่องเล็กๆนะคะ สนุกสนานอย่าไปซีเรียสอะไรนะคะ เราไม่ทำตามเหมือนช่องอื่นหรอกนะคะ เราทำแบบฉบับของเราดีกว่า เงาร้านยังคู่เครา เงารักยังตามติดเราเหมือนก่อน
ลมหนาวไม่เศร้าใจ
ลมรักไม่เคยเปลี่ยนไป ลมหนาวเพียงใดใจไม่เคยหนาว ลอยกระทงกันให้มีความสุขนะคะวันนี้นะคะ รักถูกสำรองคงเศร้า ลอยกระทงใครมีหมามีแมวก็จับไว้ขังไว้ดีๆนะคะ นะ บางท่านเนี่ยหมากลัวนะคะ แต่หมาที่บ้านเลิกกลัวแล้วเดี๋ยวนี้นะคะ นะ เพื่อนเขาเยอะนะคะ นะ เพื่อนเขาเยอะแต่ไม่กลัวนะคะ นะคะ ใครมีหมาตัวเดียวหรือไม่สองอย่างเงี้ย นะ ถ้าเขาชินแบบนี้เขาก็ยังไม่หาย แต่ แต่ของเราหายแล้ว ไม่กลัวแล้วค่ะ แต่ก่อนเสียงดังอะไรไม่ได้นะคะ หาไม่เจอค่ะ เป็นหลบในปุงในป่าหลบไหนไม่รู้นะ เช้าๆค่อยมาประมาณนี้
มาร้องเพลง
นะ ตัวนี้ไม่มาแล้วนะคะ
นะคะเพราะอีกแล้วนะคะ
ตัวนี้
เพราะอีกแล้วเพลงนี้นะถูกสำรองคงเศร้า
ขอให้ได้กันนะคะ ลอยกระทงอย่างมีความสุขนะคะ ลอยสิ่งไม่ดีไปให้หมดนะคะ เราก็จะเจอแต่สิ่งดีๆนะคะ นะ อย่าไปซีเรียสเครียดกับชีวิตใครมีปัญหาทุกข์ใจอะไรก็ขอให้ ลอยไปกับกระทงในปีนี้นะคะ นะ ว่ายังอยู่แต่สิ่งดีๆนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านอีกครั้งค่ะ ขอให้ได้ขอให้โดน บุญมาวาสนาเกิดนะคะ บ๊ายบายค่ะ รักยังคู่เรา เงานั้นยังคู่เรา เงารักยังตามติดเราเหมือนก่อน
ลมหนาวไม่เศร้าใจ
ลมรักไม่เคยเปลี่ยนไป
ลมหนาว